เลขคำนวณ
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
จ้
ค่ะ
สวัสดี
าสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่
ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
ะ จ้ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามแนวทางแม่เพชรงวดที่ผ่านมาคือคักคือแน่แต่แม่
คักอยู่แม่ <chuckles> แม่ก็เฮ็ดตามสูตรแม่หั่นล่ะแต่
โอ้เลขสูตรบ่ครับ
แม่นแต่ว่าแม่ก็มาเว้าปู่ดอกให้มันเข้าให้มันถูกให้คนได้ แม่ก็ฝันดี
โอ้
แม่คิดว่าแม่สิได้หลายอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อบัดนี้เลขสามตัวซุมนี้แม่ซื้อแต่เลขฝันเลขสูตรเจ้าของบ่ซื้อ
ตุ
ไหนแม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่เดี๋ยว
ยก
FC จะไม่เห็น
โตให้ไล่เด้อครับ522บุ้ยสามตัวบนตัวนี้
สามตัว
สามตัวบนเลย
ปาด
สามตัวบน
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
เทิง 22
ทั้ง25
แม่บ่ธรรมดา
ปาดถั่ว
อ่อนแม่เพชรเด้
ตัวนี้
เข้าทุกหมุนตัวนี้
ปีนี้บ่ทันหลุดติแม่
บ่ทันได้หลุดสูตรเต็มบ่ทันได้หลุด
ครับ
แต่ว่าจกก็ห่าลางเที่ยก็บ่เข้า
ครับ
จกนะแต่ว่าคนก็อยากได้แต่น้อยๆเนาะแม่ก็จกบ่ค่อยถูกห่าลางเที่ยก็ถูก
ครับ อืม
ห่าลางเที่ยก็ จกเที่ยเดียวก็ถูกโลดแต่ว่าอันนี้แม่คือแม่เฮ็ดสูตรเต็มไว้แล้วแต่ว่ามันสิมีตัดอีกอยู่เพราะว่าแม่มันมีสูตรดับมันหลายสูตร
ครับ อ๋อ
แต่
มีหลาย
งวดบาง
ว่าแม่เอาสูตรเต็มมาก่อน
สูตร
แม่นเพราะว่ามันเฮ็ดฟ้าวนะเดึกมื้อคืนนี่แนวอัน อุปอก็ว่ามื้ออื่นสิมาหาแม่ก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้
จ้ะ
บ่ทันได้ตัดคัก
งวดวันที่16ธันวาคมนี่แม่ก็ได้แล้วแม่นบ่ครับเฮ็ดแล้ว
จ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้เบิ่งอันนั้นอันนี้เพราะว่าของแม่นมันหลายสูตรมันหลายสูตรลองให้แม่เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นชุดเต็ม
บนน่ะมันเหลือห้าตัวเดียว
บน
อืม
แม่นแต่ว่างวดนี้แม่คร่าวๆไปแล้วมันเหลือสี่
ครับ
งวดรอบเนี่ย
ค่ะแล้วซีพี่น้อง
บนบนวิ่งหยังเขาแม่
วิ่งอันสองกับสองกับแปดป่ะสองกับแปด
อ๋อ
แต่ว่าเลขติดแม่น่ะมันมีสี่ เด่นกว่าหมู่เลยสี่
บนวิ่ง2กับ8แยกบนแยกล่างเลยตัวนี้
แม่นแต่ว่ามันก็เข้าซับบนซับล่างอยู่แล้ว
สามตัวก็มีบ่แม่มีบ่แม่
<chuckles> แม่นมีสองคู่ล่ะ
อ๋อครับ
มีสองคู่นั่นล่ะ
ปีนี้มันยังบ่หลุด
แม่นเลขติดแม่คือเลขสูตรเต็มแม่น่ะยังบ่หลุดแต่ว่าเขาซับบนซับล่างน่ะเขาเรื่อยอยู่
ปาด ครับ
คือ บนลงมาล่างล่างขึ้นบนจั่งซี้เขาเรื่อยอยู่
ครับ สลับกันที่แม่
แม่นห่าลางเที่ยก็ ห่าลางเที่ยตัดไปตัดมาก็เหลือตัวเดียวก็มี อัน
อืม
เราก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ ก็ถามอยู่ อัน ปอก็ถามอยู่
แม่ สูตรเต็มนี่ มื้อนี้คือมาปล่อยสูตรเต็มแต่ว่าสูตรตัดนี่แม่นัดมื้อใดจ้า
แม่นแต่ มื้อก็รออีกจัก 2-3 มื้อเพราะว่าแม่ ก็ต้องเฮ็ดอีกซะก่อนเฮ็ดตัดดับตัดหยังจั่งซี้นะให้มันเหลือน้อยโตลง
จ้า จ้า
ท่านมีตัวเน้นไปครับ ตอนตัวเต็มนี่
แต่ตัวเต็มเนี่ยติ
ครับ
แม่ก็เน้นอันนั้นล่ะเน้น46เด้อมัก46เพราะว่า6อยู่ท้ายงวดเนี่ยบนน่ะ 6อยู่ท้ายคันสมมุติว่าผู้ใดมักตัวใดจั่งซี้น่ะก็เอาให้มันติด6ไว้
อืม
โอ้ให้ติดหกไว้บน
บนน่ะ แม่น หลักหน่วยเนี่ยคือ6 6กับ1แต่ว่าแม่มัก6
หกกับหนึ่งแต่แม่มักหก
แม่น เลข3ตัวบ่แน่เด้งวดนี้ก็ได้
โอ้บ่แน่
สองคู่น่ะบ่แน่เด้น่ะ
อาจจะมาบ่แม่
สามตัวบ่แน่
แม่น
สามตัวนี้สามตัวนี้เขาจังหวัดมาแล้วครับเนี่ย
อาจจะมา เฮ้ยปีนี้บ่แม่นเข้า4เที่ยแล้วติ
อุ
สามตั้วน่ะ
ยสี่เทียแล้ว
เข้า 4เที่ยแล้ว4เที่ยเมื่อวานนี่ล่ะ
ครับ เลขติดนี่ยังบ่หลุด
แต่สามตัวนี้ปีนี้เข้าสี่เทีย
แม่น4เที่ยมื้อวานนี่ล่ะ
สี่เทียกับมื้อวานนี่
แม่นแต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่เด้นะ
วันนี้ ก็ระวังเนาะบ่แน่
เดี๋ยวก็สิ เบิ่งอันนั้นอีกอยู่ก็สิตัดสินั่นอีกอยู่มาอีกรอบรุ่นน่ะอาจสิได้น้อยกว่านี้
ครับ
หรืออาจสิได้หลายกว่านี้เพราะว่าไปตัดดับตัดหยังอยู่
จ้า จ้า
งวดบางหันเนาะมันดับ8ของแม่มันดับ8ดับทุกหลักเลยบนนะ
อืม
บัดนี้เลข8คนก็ดังเนาะเอ้า
จ้าดังอีหลี
ไผสิอยู่ไผสิไปเนาะวะเอ้าเฮ็ดตามสูตรแล้วซั่นดอก
ล่างวิ่งวิ่งสองกับห้าบ่แม่
แม่น
วิ่งสองกับห้า อืม อันนี้ชุดล่างเนาะ
ครับ โอ้ยคักเลยเนาะปีนี้ยังบ่หลุด
สิบ่ออก
อันซ่อนเนาะ
อันนั้นอยู่บ่
หืม
สิบ่ออก วันเกิดมังหันวันที่18มันยังบ่ทันได้ออก อันใดก็บ่ทันมันสิบ่ออกอายุอยู่บ่62
อายุแม่บ่ครับ
แม่น
อืม
บ่แน่แล้ว
มัน
462
ครับ
บ่แน่คือกัน
426
จ้ะ
ชุดเตรียมนี่แม่ยังบ่เน้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
รออีกจักสองสามมื้อรอให้แม่ตัดก่อน
อืมครับ
จ้ะแต่ให้แม่มักแม่ก็มัก46ละบุญ
บน46บ่ครับ
สี่หก
มัก46
วงกลมไปก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
บน ล่างนี่แม่
ล่างนี่ มัก51
หาหนึ่ง
อืม
ติดเลขติดปีนี้ยังบ่หลุด สามตัวในเขามา จังหวัดแล้วก็แม่
สี่งวดปีนี้แต่ว่างวดนี้งวดที่ห้า <laughs> งวดที่ห้า
อ๋อสี่งวดผ่านไป
งวดนี้งวดที่ห้าเอา
งวดนี้งวดที่ห้า
ครับ
462 426น่ะบ่แน่เดะหั้นน่ะ งวดนี้
426
ที่26บ่แน่
อืม
เพราะว่าแม่ว่าหลักหน่วยนี่สิเป็นหก
หกหกกับหนึ่ง
ครับ
จ้า
หลักหน่วยหกกับหนึ่งบนนะ
ยกให้จากบานนะครับ ชุดเต็มนะครับของแม่เพชร ปีนี้ยังไม่หลุด
นี่ชุดเต็มจ้ะ
ปีนี้ยังบ่หลุด
ชุดเต็มเลขคำนวณพี่น้อง
สามตัวเข้ามาสี่งวดติดโอ้เข้ามาสี่งวดแล้ว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
งวดที่แล้ว
อีกจักสองสาม
1
เข้า 3ตัว
มื้อจัง
2 6 คู่6หางยางละ6คู่6
2 ตัวบนล่างจ้ะ
ตามชุดตัด
หางนะครับ
อันนี้แนวทางวันที่16ธันวาคม68จ้ะพี่น้อง
แม่เพชร
งวดที่ผ่านมาเขาจะได้แม่
เขาทั้งสองหาเขาทั้งสองสองเขาทั้ง
โอ้ยพี่น้อง
สามตัวหาสองสอง
ปวดอ่ะ แม่เพชรบ่ธรรมดาได้ครับแน่นเป็นแน่น
แม่เพชรนะครับ
ตามต่อนะครับเนี่ย ชุดเต็มนะครับชุดสูตรคำนวณ ของแม่เพชรนะครับ
รอแม่เพชรสิตัด
เอา
อีกทีหนึ่ง
นี่ครับ เอาแคปหน้าจอนะครับนี่ชุดเต็มของแม่เพชรนะครับ งวดที่ผ่านมา522กับ22นะครับ
อันนี้จะเป็นแนวทางวันที่10
เขาบนเขาล่างปีนี้ยังบ่หลุดนะครับ
เข้ามาแล้ว4งวด
เรื่อยจั่งซี้นะ เฮ็ดอันนี้เด้มันเข้าเฮ็ดจั่งซี้เด้มันเข้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
ก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย
แม่นตำมิดตำอ้อก่อนสิเฮ็ดนะซื้อเขามา ซื้อสูตรเขามา
จ้า
มันก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะเฮ็ดมา5 ปี6 ปีแล้วแต่เฮ็ดมาเนี่ย
ๆครับ
เฮ็ดสูตรมาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆ
งวดวันที่ 16นี่
เฮ็ดหา
แม่เฮ็ดสูตรนี่มั่นใจบ่แม่
มั่นใจคุเที่ยหั้นล่ะ
มั่นใจผู้เที่ย
มั่นใจคุเที่ยหั้นล่ะแต่ว่าเราก็เฮ็ดตามสูตรเนาะแต่ว่าหมายถึงว่ามันสิเข้ารึบ่เข้าเราก็บ่รู้จักแต่ว่าแม่ก็เฮ็ดตามสูตรแม่จั่งซี้นะ
มีตัวมั่นใจตัวมีตัวใดแม่
งวดนี้มั่นใจนะ
งวดนี่
อัน426
426
แม่น
สองตัวได้แม่
สองตัวก็มัก46หั้นล่ะ
46
แม่น
อันนี้เป็นชุดบนบ่แม่
ชุดบน
ชุดล่างมีบ่แม่
ล่างก็มี ล่างนะมัก51
ล่าง51นะครับ
ตามนั้นค่ะ
แม่เพชรนะครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนบ่คุณแม่ที่เฮ็ดออกมานี่
แม่นแต่ว่ามันก็สับอยู่
ครับ
มันก็มีฮะสับบนสับล่างอยู่ห่าลางเที่ยมันก็เป๊ะโลดบนก็คือบนล่างก็คือล่าง
จักงวดเหรอครับคุณแม่ที่บ่ทันหลุดนี่
โอ้มันโดนแล้วว่าเพิ่นว่ามันเข้าแทบคุงวดแล้วแต่ว่าชุดเต็มอัน
จักปีครับ
บ่ธรรมดา
จกให้ห่าลางเที่ยก็บ่นั่น
แต่ว่าชุดเต็มนี่พลาดยากแม่นบ่คุณแม่
พลาดยากแต่ว่าอั่นว่าเพิ่นเราจกก็หาพลาดถ้าบ่พลาดห่าลางเที่ยก็เข้าทั้งบนทั้งล่างโลด
อ๋อ เฮาตัดเนาะอันนี้คือชุดเต็มแม่นบ่คุณแม่ขอแหน่หั่น
แม่นอันนี้ชุดเต็ม
อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะครับยัง
สิตัดอีกอยู่เราตัดดับตัดหยังก่อน
ของโชคชัยก็มี
บ่อันบ่
บ่ทันได้ตัดเนาะคุณแม่นะคุณแม่ขออนุญาตได้จับให้
จ้า
จับแม่จับจับ
นะครับ
ต้องจะได้มาหาแม่อีกอยู่ดิ
<laughs> แต่เก่าผู้ใดมาแล้วได้มาอีกเลย
เอา
แน
มาแล้วได้มาอีก
่ผมจะได้มาอีกอยู่เด้อ
ซุมแต่ซุมมาคือกันเลยซุมมาเที่ยวคันว่า กลับกันเด้อแม่เออเดี๋ยวก็ได้มาอีกเขาว่าเออญ้อนแม่ว่าเดี๋ยวได้กลับคืนมาอีกแล้วโชคแล้ว
เออ
<laughs>
ครับเอาท้ายคลิปก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ขอบคุณหลายแม่
จ้
ขอบคุณครับข
ครับ
าจ้า
อบคุณครับ
ครับ
จ้า